อ่ะอาปากโตโตขึ้นมาหน่อยแปรงข้างในข้างในอุ้ยใครไปเหยียบโดนเอ่ย
อาปากอ่ะโอ้โหเก่ง แม่แน่เลย <laughs> กระเด้งเลย
ขอเอาลงนิดนึงนะคะ
ค่ะ วันนี้พลจะมาทำอะไรนะ พลจะมาทำฟัน แล้วก็เอาอะไรนะ เอาอะไรนะลูก ป๊าป๊าบอกว่าคุณหมอเก่ง
หนูใส่ช่วยเปิดนะคะผมหนูจับกระจกเองนะคุณหมอช่วยหนูอยู่นะอุ้ยขี้หนอนหวายเก่งจังเลย ทำไมคนหล่อเก่งอย่างนี้เนี่ย
หืม จะเป็นแบ็คแมน แบ็คแมนเก่ง
แบ็คแมนนี่เอง
โห เยอะด้วยน้องพลเห็นไหม
เก่งขนาดนี้เลย เยอะมากเลยค่ะเลยนะคะ คอยช่วยแม่จำนะว่าแม่แปรงถูกหรือเปล่า
เดี๋ยวแม่จะเปิดให้น้องพลดูนะ
ใช่ไหม เดี๋ยวแปรงไม่ถูกเหมือนที่คุณหมอแปรงแล้วมันไม่สะอาด
เออ เก่งจังเลยลูก
ข้างหน้านี้เหมือนกันค่ะ ต้องอย่างนี้เลย คิดว่า
อ๋อ
ทุกคนอาจารย์นิดนึงลูก
คุณแม่น่าจะเข้าท่านี้แน่เลยใช่ไหม
อาปากลูกอาปาก
เข้าอย่างนี้มันเลยไม่โดนค่ะนะนะ
ใช่ค่ะ คุณ นี่ป๊าป๊าต้องแปรงแบบนี้นะ ฟันจะไม่มีหนอนนะ
ชีด คอยเปิดปากเขาหน่อยนะคะ มันจะได้เห็นชัดๆเนาะ
ค่ะ โอ้ เห็นไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ทำไมเก่งขนาดนี้เนี่ย
จริงๆแปรงอันนี้จะใหญ่ไปนิดนึงแต่ถ้าแฮปลูก happy คุณหมอก็โอเค
<laughs> คือแปรงเล็กเขาไม่เอาเลยอะค่ะ
ค่ะ
ต้องเป็นฮีโร่แล้วก็หาไม่ได้ด้วย
ต้องเป็นแบทแมนเท่านั้น
เออนี่เดี๋ยวมาให้น้องพลดูตอนที่แม่บอกคุณหมอให้น้องพลดู
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นี
สม่เจ้าสมชื่อหมอ
อืมอ่ะอาปากโตโตขึ้นมาหน่อยแปรงข้างในข้างในอุ้ยใครไปเหยียบโดนเอ่ย
อาปากอ่ะโอ้โหเก่ง แม่แน่เลย <laughs> กระเด้งเลย
ขอเอาลงนิดนึงนะคะ
ค่ะ
อย่างนี้นะ
อือ
แล้วพอเดี๋ยวคุณหมอไปโพสให้นะเพราะว่านะคนเก่ง้มากแล้วคนต้องได้รางวัลเอาไปอวดพ่อ
โอ
ว่าวันนี้คุณหมอให้สติกเกอร์เพราะว่านะคนเป็นคนเก่งเสร็จแล้ว